ฉันเจองัวตัวใหญ่
ที่หน้าคายคือทานสันติ สันติ เอา สบายดีอีกครั้งเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับ EP ต่อมาเนาะหลังจากที่ว่า ต้อมหา หน่ออย่างเรียบร้อยแล้วก็กำลังแต่งกินเนาะกำลังแบ่งกันเฮ็ดคลิปให้คันสิบอกไปก็ได้
Wow.
<laughs> นี่ เห็นบ่ฝีมือตู้แดงเฮ็ดนะนี่ แฮะย่าเรียบร้อยเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ต้อมก็ สิออกไปซื้อน้ำตาล แต่ว่าจะบ่ไปเส้นทางปกติเนาะ เส้นทางที่ทุกคนเคยไปหั่นปกติทางออกจะมาทางนี้นี่ ต้อมสิไปทางนี้นี่ เอ้าคือบ่ได้มุดหัวแล้วบ่นี่ โอ้ขี้งัวหาเด็ก เอ้า สันติ เอ้า หากินมึงตกเจอหมด <laughs> นี่เนาะ ย่างไปกับทานสันติเนาะ
สันติ
ผู้ใดก็เอิ้นพาเอิ้นมึงทานสันตินะ
คนไทยทุกคน ก็ยังว่าสาตีสาตีเขาเนี่ยเขาก็อัน FC ก็ยัง สวัสดีครับคุณสันติ
เอาอยู่ทางนี้คือว่ามีน้ำตาล มีแท้เนี่ยเคยมาซื้ออยู่ป่ะ
บอก เขาบอกยางทะลุกันเลยยางมาสิ
ตอนนี้ก็กำลังประจนภัยเนาะ ประจนภัยไป
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ไปซื้อน้ำตาลมาฉันดิ
ฉันเจองัวตัวใหญ่
ที่หน้าคายคือทานสันติ
หลังจากนั้นเจอลิงตัวใหญ่
แล้วเป็นจังใดต่อไปจากนี้
เบิ่งแล้วหน้ามันคือฐานสลัน
แต่ว่าลิงตัวนี้สั่งมาแสนรอแท้นอ
คือบ่ม่วนนะเดี๋ยวห่วยเพลงเอา
เด้งัวมาแต่พี่นะ บอกเจ้าของไปเอาได้บ่ นะ โอ้ นี่เนาะย่างเข้ามานี่ ทะลุมาทางไหนก็มีนี่
ลองต้องถามเราเบิ่งงัวละคมก่อน
บัดกลับลองถามมึงเลย นี่มีคนเลี้ยงงัวแถวนี้ผมเนาะ
ตู้ งัวเจ้าครบอยู่หวะ มันมีงัวอันแม่มันแม่หนึงเข้าไปสวนพุ่น ทะลุเข้าไปบ่อนนั่น เนี่ยก็หญ้าเนี่ยบ่อนปลาโคกอะนะ ลองนับเบิ่งบ่แม่นงัวเจ้าหวะ งัวแม่มันตัวหนึงมันอันเห็นห้อยขี้มันเข้ามาทางในน่ะ
เข้ามาในพี่แล้วเดี๋ยวนี้
มันไปบ่กินยาบาดแล้วมันเข้าไปบ่อนนั่นปลานั่นน่ะ
หัวขาวอะ
ฮะ
หัวขาวอะ
บ่งัวแดง
ออกสีแดงๆหน่อยนึง มันมีคือจะเป็นงัวมาลูกกันแหละ บ่เป็นงัวเจ้าอ่ะ
นี่มัน เห็นมันเล่นข้ามมานี่
เจ้าที่หาบ่เห็น
ขี้ว่าเหม็นขี้ใหม่ๆเลย
มันทะลุสวนนี้ไปแล้วมันไปหาสวนตอนนั้นกินยาหวานแล้วมันเข้าไปป่าหกๆนะ จังไดเจ้าที่หามันบ่เห็น กระลงกระลง
ไปอ่ะ
ลองนับเบิ่งบางเทื่อแม่นงัวเจ้าเจ้าได้หาบ่เห็นซอกยากแต่นี่
นี่เนาะตอนนี้เราก็สิเดินทางต่อเข้าไปนี่ โอ้ยโทรหาก็บ่ฮับพอเท่านี่
ครับเกี่ยวกับโทรศัพท์หลัง
มันสิบอกซื้อน้ำตาลมา เดี๋ยวเอาเงินให้สิเรียบร้อยมาจกนี่
เดี๋ยว
นี่พอตู้แดงเอาจกไปจอดนี่
<laughs>
มันสิแน่นอยู่บัดนี้
มันเล็กมันบางพูดได้อยู่
มันแน่นแน่นดิตี้บัดนี้ เราทดสอบพร้อมเนาะนี่
เดี๋ยวซื้อน้ำตาลนะ
เดี๋ยวไปออกซื้อน้ำตาลก่อน
เจ้าว่ามันนั่นน่ะบอนโทรหาเนาะ
โทรแล้วเจ้าบ่ครับ
โทรแล้วจะบ่ฮับ
ก็บ่ได้ยินเสียง
ปิดเสียงไว้นะ
ฉันบอกค่อยบ่ได้ยางออกมานะนี่นะ จะเป็นเพิ่นอารมณ์ดีเนาะหัวได้ตลอดเนาะ เป็นจังได๋คันล้มกันมาจังได๋ เพิ่นเป็นคนแบบใดคันล้มกันนะ โดยขน้อย <laughs> โดยเอาชาวอายแล้วเนาะเป็นเด็กน้อยเนาะ
คนหนาวแตก
เพิ่น
พูดว่าเราเป็นผู้เยอะแล้วแต่ว่าเราว่าขน้อยขน้อยนำเรา คนหนาวลุกเป็นเรือเป็นเรือ
<laughs>
แถวนี้มาเก็บหญ้านะ
แม่น
เมื่อนั้นก็มาเก็บแถวนี้
หลายหลายเนี่ย
หญ้ารีแพ
มาเก็บหญ้ารีเพน้ำไอ้นี่เนาะ เมื่อกี้ยางมาฮอดจุดนี้แหละแล้วก็บ่ฮู้สิไปทางไหนต่อบัดนี้ไปนำเลยท่านสันติ
กะเคยมาฮอดแต่นี่คือกัน
อ้าว
ย่างไปรถตามทางคนย่างกันล่ะ เมื่อนั้นมาเจอพวกตอน
ยาก
ย่างไปใกล้ๆมันน่ะ มันหัวทับกับกิ่งไม้กับอันเบอร์ไม้น่ะมันคูน่ะตับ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 ห่วยว่ะ
มื้อนี้ไปเหยียบหางมดป้าโถมดตัวเท่านี้
พวกคือหายเลย
ลึกขนาดมดงามนะ โอ้ได้ยินเสียงรถเหรอ ได้ยินเสียงรถเรียบร้อยแล้ว
รถจักรมาทางนี้จะสะดวกกว่า
ฮอดสวนเลยเนาะ
แม่น
โอ้นี่ย่างมาทางนี้ก็ได้นี่ นี่มีทางน้อยๆอยู่ทางนี้
รถเยอะพอดีอีฟเนาะ
ก็เห็นรถเขาเอาวิโก้เข้ามาอยู่ในเมื่อกี้
มันพอดีอีฟนะเนี่ย
ทางน้อยลัดมาทางนี้เนาะ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันมาเจอสวนมันต้น
ที่ออกมานี่บ่แม่นหยังไดยังมาเบิ่งว่าอยู่ห้านขายเครื่องสิมีลูกสาวงามบ่เนาะ แถวนี้นี่
เดี๋ยวยังต้องลากมานำอ่ะ
มา อยากให้อ้ายเห็นเด้เพราะว่าอ้ายมีเมียละช่วงนี้ก็ได้ บางเทื่อเปิดหูเปิดตาเนาะ
ยังเก็บของอยู่ ยังเก็บของอยู่ยังดึงมานำอยู่
ปวดท้องบ่เป็นหยังใส่แขนหลังคุดขุม ทุกคนก็น่าจะฮู้ติเนาะแขนหน้าแขนหลังเนาะ ยังไว้ดิติ โอ้
ขาสั้นเด้
ลดหุ่นเด้
ตัวเองละขายาวหรือยาวสบาย
โอ้ ถามมันก็เปื้อนนี่ โอเคเนาะมีแต่ว่าฮอดห้านแล้วก็ต้อมซี ทายให้เบิ่งอีกมานึงเนาะ แถวนี้มีงานขายเครื่องบ่ ทั้งที่บนเข้าสวนแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วก็ย่างออกไปทางซ้าย มันย่างออกมาพันมาออกบนนี้มาออกบนทางเข้าสวนพี่มาออกฝากขวงงเลยเดี๋ยวนี้นี่ มันเป็นเรื่องอะไรที่งงมากครับ
เอาเป็นถุงน้อยมาเลย
ถุงใหญ่เลยถุงเท่าใดถุงใหญ่
น้องเยอะ17นะ
โอ้ยมา15,000กีบ
2,000ก็มีไม่ได้เอาถุงน้อย
จับมาได้15,000นึงนะนี่โอ้กะปิดิผมมีกะปิเด้ มากะปิมานำ
น้อยเอาเท่านั้นละ
ฮะ
ถุงน้อยเอาถุงน้อยกัน
เออกะปิเท่าใดหั่น
กะปิ5,000
โอ้ค่อยว่า
ปูมาได้ใส่
กระปู
เด้4,000นี่เดี๋ยวเขียนว่า4นี่เด้
4-5,000ลงปี
ไป5กับ5
เล่นน้ำตาล
นี่เหรอเท่านี้ก็พอเลย
2,000
เอาถุงใหญ่มาเลยเอาตืมไอ้ตืมอีก5,000เอา ขายแพงแท้เขียน4,000ขาย5เนาะ ใครมีลูกสาวนี่ค่อยจีบไปได้นี่
เออ
อุตส่าห์มาทายสิมาทายจีบลูกสาวเนาะ
เออน้ำตาลไปนะ
ดีป่ะ
เออ17บ่พอดีอีก
ฟันเงินเหรอ
อีก2,000เงิน
สองนะ
เออตัวนี้5,000
โอ้ยสาวสองแล้วแบบนี้
เออ
ไป
นี่เอาไอ้ปูเจอนะ
ฮะไม่ยัง
เอาแล้วแม่กับปูนะ จับเอาเขาสิตำมาหุ้งหัวใบนี้แค่
แม่นใช่ป่ะกระปูต่ำมาตัวนี้
อันนี้กับปูตำหู
บอกเขาตำข้าวปุ้นดิ
จับเอาเป็นตัว
ใช่ได้ป่ะไปบอกอะไรไป มันจะกินป่ะล่ะ
จับเอา
ขอที่ห้าตัวใส่ตำ
เอาโลด
ปุ้นนะ มาได้ใส่นี่ไปหาเอาเองเลยว่ะ
เออไปหาเองเนี่ยหน่องเนี่ยมันใส่ตอนใส่
นี่เซ่ไว้เนาะอันนี้มันของแถมเนาะ
เออเอาโลด
งับมือให้ได้ไหมเนาะ
บ่เป็น
โอ้นี่คนกำลังสิตำมาหงกิน
เออนี่ตำเขาแช่ไว้ละเอาโลด
ซีโต้ได้เด้อ
ตำใส่
พอแล้วไอ้เพิ่นสิบ่มีตัวน้อยใส่
ตำใส่ปลาขาม
ขอบใจเด้อ
ใส่เด้อเอาไปตำใส่ข้าวปุ้นหน่อย
เออเออเอาไป
ได้
นี่อันนี้มันกำไรเนาะอันนี้เขาซื้อน้ำตาลอันนี้กำไร
ไป
อีกแล้วแม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาหลายเกรงใจ
ซื้อไหมเอาไปซื้อใส่ตำไปซื้อ
โอ้ย
เข้าใจ
เอาหลายจังนั้นจะสิลุบทุน
โอ้บลูกดอกที่ร้านนี่ไปที่ร้าน
อ้าวมีมะขามไหมนะนี่นะ
มาไว้นะ
มะขามน้อยเลยเนาะนี่
บ่
อุ้ยจ้ะ ตกละอันนึง
ที่หายากอ่ะ
เออเอาใส่อันขมิ้นเลย มีน้ำหนัก
ตำใส่มะขามน้อยนี่ก็แซ่บเด้
เอาไปโลด เจ๊ตามที่ประกอบ
นี่ยื้อเอามะขามเลยเฮานี่ มะขามน้อย
อยู่เวียงหายาก
หายากแท้
อยู่เวียงบ่ได้มีเลยมีแต่ห้วยก็ห้วยนะ บ่กล้า
อ้ายเอา
ใจหลายๆเด้อ เอาหมดเลย
ป้า ใส่ถุงส่งไปกันจับกล้องดู
เนี่ย
เอาไปตำใส่บักขามมันแซ่บ
รักมะขาม อันนี้ก็เอามาแล้วนะ
เอาลูกสาวเราบ่เหรอวะยังมีลูกสาวอยู่เลย
ลูกสาวมันเอาผัวแล้ว
นี่
<laughs> หมดเลย
แล้วมีสองสายสายอัน นึงไปเรียกสายนึงอยู่นำเนี่ยแหละ
โอ้ลูกสาวเขาได้ผัวซ้ำ
ได้ผัวแล้ว
เบิดเลย แต่เอาตอนรักมะขามเนาะ
กินสดเลยปะ
เออลูกสาวเอาผัวป้าเนาะ
ได้ลูกคนนึงเด้ลูกสาวเอาผัวก็ได้
อืม แต่สั้นที่มาเอาแล้วมาเปิดคลินิกอยู่แถวนี้นี่
จะปีแล้วว่าได้ขายดีเด้
<laughs>
ไปพอละไปบ่ไล่เพิ่นสิได้
โอเค เออเข้าใจเด้อแม่
ไปอะไรก็ได้ละ
นี่ปูเพิ่นก็ให้บอกกระลายนี่ถ้าบิดว่าจะเอาแต่5-6ตัวเพิ่นจับให้หมดเลยเวลามันหาง่ายนะ อยู่ทางล่างนี่ ไปเลย มา เราอ่ะ
แถม
อันนี้แหละตอบเราว่าน่ะมีห้วยอยู่หลังเฮือน เราอันเข้าใจแบบอันกับดักอะนะ
อืม
กับดักเรามันได้ปูได้ปลาได้อย่างหมดเลยตัวนี้ก็คือแบบ ข้าวไว้เพิ่นกับบ่ฮู้จะเฮ็ดหยังกินแล้วเพราะว่ามันกินหลายแล้ว มื้อแลงยามอีกก็ได้อีกเนี่ย
<laughs>
เพราะอยู่อัน ถ้าอยู่ในเวียงแท้ๆเนาะ น้ำมีคลองมีหยังอยู่ใดมีปูมีปลาอยู่แต่ว่า
มันน้ำเปื้อน
เฮาก็มันก็บ่กล้ากินว่าน้ำเปื้อนเพราะว่า อยู่อันใน นครหลวงเนาะบางเทื่อเพิ่นก็ซักเครื่องซักหยังน้ำแฟบน้ำไฮเตอร์น้ำหยังเพิ่นก็ปล่อยลงคลองแล้วบัดนี้กว่าเราสิไปหาปลามากินเนี่ยเราก็แบบรู้สึกว่ามันบ่สะอาดซี้นะ แต่แถวนี้นี่มันเป็นห้วยธรรมชาตินี่ เพราะว่าเบิ่งมีทั้งปูห้วยปูนาหยังครบหมดเลยถ้ามีปูมีหยังอยู่นี่แสดงว่าน้ำยังสะอาดหลายอยู่ เพราะว่าปูจะอยู่น้ำที่บ่สะอาดบ่ได้
โอเคเนาะมื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆ10 ปลายนาทีพอเนาะ ยาวหลายมื้อนึง FC สิขี้คร้านเบิ่งเนาะ <laughs> นี่แล้วก็ได้มะขามเต็มถุงส่งนี่ เอาไปให้ไอ้นี่ใส่ตำเนาะ โอเค มันถ่ายมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ด้วยโอ้ยตายยังของหูบัดนี้
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง The Hero ลาวด้วยทุกคน
แม่นแล้ว บ๊ายบายเจอกัน
บายบาย
EP หน้า